สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสำหรับ วัน อังคารที่ 29 กรกฎาคมนะครับ วันนี้มาเทรดกันนะครับกับ 8x Trade กับ Indicator เหมือนเดิมนะครับ EMA 5 แล้วก็ Parabolic SAR นะครับ ผมเทรดในรูปแบบแท่งเทียน 1 นาทีนะครับสำหรับวันนี้ขอ win สวยๆสัก 2-3 ไม้นะครับ ไม่รู้ว่ากราฟวันนี้จะเป็นใจให้เราหรือเปล่านะครับ มาดูกันสำหรับ วันนี้นะครับ มาดูออเดอร์แรกของวันนี้นะครับ ในรูปแบบ ตามเทรนนะครับ เทรนขาขึ้นนะครับ สังเกตแท่งสีเขียววิ่งขึ้นไปข้างบนนะครับ ก็รอ ให้เขาย่อลงมาหาเส้นแนวรับนะครับ แนวรับ ข้างล่างนะครับ แนวรับใหม่นะครับ แต่เป็นแนวต้านเก่านะครับ รอให้เขาย่อลงมาใกล้เส้น แนวรับก่อนนะครับ ถึงจะกดเข้าออเดอร์ได้นะครับ รอจังหวะอีกนิดนึงนะครับ โอเค มารอตัดสินกันนะครับ ไม่รู้ว่า จะรอดหรือจะร่วงสำหรับออเดอร์แรกนะครับสำหรับวันนี้ เขามาวิ่งชนเส้น EMA 5 พอดีได้จังหวะเข้าจังหวะดีอยู่นะครับ แต่รู้สึกว่า แรงขายน่าจะรุนแรงอยู่ รอดหรือเปล่า ในออเดอร์แรกของเรานะครับ อีก 8 วินาที สงสัยถ้าไม่แดง ก็ ไม่มีแรงเดินนะครับสำหรับ ออเดอร์นี้ แพ้ไปนะครับสำหรับออเดอร์แรกสำหรับวันนี้นะครับ มาดูออเดอร์ที่2นะครับในรูปแบบ ตามเทรนนะครับ เป็นเทรนขาลงนะครับ รอจังหวะ แท่งสีแดงนิดนึงนะครับ ให้เขาย่อขึ้นไปหาเส้น EMA 5 ข้างบนก่อนนะครับ ก็จะเข้าออเดอร์นะครับ รอแท่งสีเขียวแท่งนี้นะครับ แท่งใหม่โอเค นะครับ ได้ ติดเส้น EMA 5 เหมือนกันนะครับออเดอร์นี้ ไม่รู้ว่า จะรอดหรือเปล่านะครับ ถ้าแพ้ออเดอร์นี้ก็ stop loss นะครับสำหรับวันนี้นะครับ แพ้2ไม้ก็หยุดนะครับ ผมเข้าอีกทีก็หมดเวลาพอดีว่าจะเข้าแก้ไม้อยู่ รอตัดสินนะครับ อีก 17 วินาทีไม่รู้ว่ากราฟ ไม่รู้ว่าไอ เส้น EMA 5 จะดันกราฟลงหรือเปล่านะครับ แท่งเทียนตัวนี้ ผลักให้ลง ลงหน่อยลูก ลงหน่อยนิดนึง โอเค อีก 4 วิตัดสินครับ โอเค โอ้โห ชนะวุดวิดครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับ ก็ถือว่าชนะเพราะว่าเราได้ราคาดีนะครับ บนเส้น EMA 5 แล้วก็แรงขาย เยอะกว่า แรงซื้อนะครับ ก็ทำให้ออเดอร์ที่2นะครับ ชนะไปสำหรับ วันนี้นะครับ มาดูออเดอร์ที่3นะครับ ในรูปแบบ follow trend เหมือนเดิมนะครับ ตามเทรนขาขึ้นนะครับ ก็ รอเข้าจังหวะ ใน รอแท่งนี้จบนะครับรอแท่งนี้จบก่อน ก็จะเข้าออเดอร์นะครับ ผมหาจังหวะนิดนึงนะครับ เอาที่ได้เปรียบให้ไม่ได้มากที่สุดนะครับ ให้เขาวิ่งลงมาใกล้เส้นสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ เส้นแนวต้านนะครับ รอจังหวะขอให้มันลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะเข้าออเดอร์ โอเค โอ้โห พอเข้าปุ๊บแดงปั๊บ เข้าตามสูตรเลยครับ พอกด ไม้เข้าออเดอร์มาแดงทันทีเลย รอตัดสินครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ออเดอร์นี้ถ้ารอดก็คือจบงานนะครับสำหรับวันนี้ นะครับ อีก 13 วินาทีนะครับ ขึ้นไปลูก EMA 5 ผลักขึ้นไปลูก ลงมาสู้กับ แท่งไอเส้น EMA 5 นะครับผลักกราฟขึ้นอันนิดนึงลูก โอเค ถือว่า ชนะหวุดหวิดนะครับสำหรับออเดอร์ที่ 2 ในวันนี้นะครับ ก็ถือว่า ชนะ 2 แพ้ 1 นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ผ่านไปด้วยดีนะครับสำหรับ การเทรดในวันนี้รู้สึกว่า ค่อนข้างจะหวุดหวิดทั้ง 2 ออเดอร์เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวิธีการเข้าออเดอร์ในรูปแบบต่างๆนะครับให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสต่อไปก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับ วิธีการเข้าออเดอร์ ในรูปแบบต่างๆ อีกในโอกาสต่อๆไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเกี่ยวกับ การเทรด ในรูปแบบต่างๆของ 8x Trade ที่ผมมานำเสนอ ในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ